สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับ วันนี้ก็จะทำการนะครับติดตั้งจอ Android นะครับตรงรุ่น toyotarevo นะครับปี สองพันสิบหก บวกขึ้นมานะครับ ซึ่งเดิมๆนะครับคุณลูกค้ายังใช้เป็นวิทยุ ซี ดี เดิมอยู่นะครับ แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี ด้านหน้านะแบบนี้นะครับ คุณลูกค้าต้องการจะเปลี่ยนเป็นจอตรงรุ่นนะครับ เลือกจอ Android นะหน้าจอขนาดใหญ่นะครับแบรนด์ Alpha Acoustic นะครับตัวนี้แรมแปด รอม สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ซี พี ยู แปด คอร์นะครับตัวนี้พร้อมหน้ากาก built-in ตรงรุ่นกล่องแพ็กเกจก็ทำมาดีนะครับ ระบุชัดเจนนะครับ ตัวจอนะครับขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ พร้อมหน้ากาก built-in ตรงรุ่นนะมีฟังก์ชันการหมุน volume นะครับปิด อ่าแล้วก็มีฟังก์ชันเมนูต่างๆนะครับ เปลี่ยนเพลงหรือว่าเลือกเมนูนะได้ด้านล่างนะครับ ตัวจอก็ทำมาดีนะครับ งานหน้ากากก็ดีด้วยนะครับ มาดูงานด้านหลังนะครับ งานด้านหลังเนี่ยเขามีสเปคระบุชัดเจนนะด้านหลังแรมแปด รอม สองร้อยห้าสิบหก จี นะครับ Android วี สิบสาม ด้วยนะตัวนี้ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะงานด้านหลังก็ทำมาดีนะปลั๊ก สิบหก pin จุดต่อต่างๆ ก็ทำมาดีนะมีช่องต่อเสา สี่จี เสา จี พี เอส นะครับมีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ out นะแล้วก็สัญญาณ optic หรือว่า optical นะมีเสา Wi-Fi มาให้ด้วยนะครับ สเปคสูงนะครับ งานดีของแบรนด์ Alpha Acoustic นะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์สายต่างๆที่ทางโรงงานใส่มาให้นะครับนี้ก็มีเสา สี่จี หนึ่ง เสานะครับ มีเสา จี พี เอส หนึ่ง เสานะครับ มี อุปกรณ์ปลั๊กต่อสัญญาณภาพและเสียงนะครับ และอุปกรณ์เสริม หนึ่ง ชิ้นนะตัวนี้ หนึ่ง ปลั๊กแล้วก็สายต่อ ยู เอส บี สอง พอร์ตนะครับ มีช่องต่อกล้องมองหลัง หนึ่ง ช่องนะครับหนึ่งพอร์ตติดตั้งพร้อมชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับ นี่เราก็ adapt สายไว้รอเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดปลั๊กตรงรุ่นที่จะสามารถเสียบกับปลั๊กเดิมรถได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟเดิมรถนะครับ ก็มีปลั๊กไฟสายลำโพงหน้าปลั๊กลำโพงหลังนะครับปลั๊ก control พวงมาลัยนะปลั๊กต่อเสาอากาศ เอฟ เอ็ม นะก็มีอะแดปเตอร์ต่อ ยู เอส บี เดิมนะครับหากมีนะแต่ว่าตัวนี้ไม่มีนะครับเขาก็มีด้านหน้าตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับ ก่อนที่เราจะถอดหรืออุปกรณ์เดิมรถนะครับ เราก็ต้องเช็ค ระบบรถเช่นลำโพงนะครับ หรือว่าระบบอื่นๆของรถเนี่ยใช้งานปกติหรือเปล่านะครับ เช็ค ระบบเดิมรถก่อน อ่านี่ก็ สตาร์ทเครื่องขึ้นมานะครับก็ดูที่จอไมล์นะก็นี่ก็ปกตินะครับไม่มีไฟโชว์อะไรนะครับ กระจก ใช้ได้นะครับ เซ็นทรัลล็อก โอเคแอร์เย็นปกตินะครับ ไฟฉุกเฉิน control พวงมาลัยเพิ่มลดเสียง รับสายโหมด อ่า เปลี่ยนเพลงได้
เพราะว่ามันมี โพแทสเซียมสูงนะคะ เพราะฉะนั้นการกินที่ที่มันจะปลอดภัย
อ่าเช็คดูลำโพง นี่หลังนะครับ
อีกปัญหาหนึ่งที่เราพบในผู้ป่วยที่กินหญ้าหนวดแมวเนี่ยก็คือ
อ่า
กินมื้อเย็น มื้อเย็นแบบค่อนไปทางทางมืดดึกนะคะ แล้วจะทำให้ตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนนะคะ อันเนี้ย อันเนี้ยต้องบอกว่าคือไม่ควรจะกินแบบหลังหกโมงเย็นไปแล้วเนี่ย ไม่ควรจะกินชายาหญ้าหนวดแมวแล้วเพราะว่า
เพราะว่าเขาขับปัสสาวะใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่เขามีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะนะคะเพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะตื่น
อ่าซ้ายขวาถูกต้องนะครับวิทยุใช้งานได้นะครับระบบแอร์ปกติเย็นไฟฉุกเฉินติดนะครับ นี่ก็ เช็คระบบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมนะครับว่าวิธีการถอดรื้อหน้ากากเดิมรถเพื่อจะติดตั้งจอใหม่นะครับเริ่มต้นจุดไหนบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับวิธี ถอดหน้ากากแล้วก็วิทยุเดิมรถนะครับ toyotarevo นะครับปี สองพันสิบหก บวกขึ้นมานะครับเริ่มต้นจุดไหนก่อนนะครับตัวนี้เราก็ต้องเริ่มต้นถอดชิ้นนี้ก่อน ชิ้นที่ครอบ จอไม้นะครับ ตัวนี้จะมีน็อตพลาสติกอยู่ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ต้องค่อยๆ ไขออกนะครับ มานี้นะครับ จากนั้นนะปรับคอพวงมาลัย ลงมา นี่ครับ แล้วก็ถอดได้ จากนั้นนะก็ถอดคิ้ว คิ้วนะครับจะมีกิ๊บล็อกต่างๆนะครับ จากนั้นนะครับก็ถอดชิ้นที่ใส่ของด้าน ฝั่งทางซ้ายครับตัวนี้ก็ไม่ต้องเปิดฝานะครับสามารถดึงมาได้เลย แบบนี้นะครับ ก็จะมีกิ๊บล็อกในแนวตรงนะครับ จากนั้นนะก็ถอดชิ้นล่างนะครับตัวนี้ ก็เอาผ้าคลุมหัวเกียร์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ จากนั้นก็ ถอด น็อตนะครับที่เป็นเบอร์สิบ แล้วก็หัวไขควงแฉกนะครับ นี่นะครับ ล่างสองตัวนะแล้วก็บนสองตัวนะครับ บนอาจจะใช้บล็อกนิดนึง อ่า ถอดน็อตออกมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็สามารถจะดึงออกมาได้เลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ถอดปลั๊ก ฝั่งทางซ้ายนะครับอ่าแล้วก็เจอปลั๊กของวิทยุนะครับต่างๆก็มีปลั๊กเสาอากาศ เอฟ เอ็ม นะครับปลั๊ก control พวงมาลัย ปลั๊กลำโพงหลัง ปลั๊กไฟและลำโพงหน้านะครับตัวนี้ อ่านี่ก็ถอดออกมาเรียบร้อยนี่คือหน้าตาวิทยุเดิมนะครับ แล้วก็ปลั๊กช่องปลั๊กด้านหลังนะครับก็ประมาณนี้นะครับผลงานนะในการเก็บงานสายต่างๆนะครับก่อนที่จะเสียบเข้าข้างหลังจอนะครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดสายไฟอ่าปลั๊กไฟนะครับที่เสียบต่อกับปลั๊กของรถแล้วนะครับก็ใช้เทปผ้าพันจุดต่อ อย่างดีนะครับเพื่อป้องกันตัวปลั๊กเนี่ยไปกระทบกับพลาสติกภายในหรือว่าเหล็กนะครับอาจจะเกิดเสียงรบกวนนะตอนที่ขับรถได้นะครับก็มีปลั๊กต่อ control พวงมาลัยนะปลั๊กไฟปลั๊กลำโพงหน้าปลั๊กลำโพงหลังปลั๊กต่อสายอากาศ เอฟ เอ็ม นะครับแล้วก็สายเปลือยก็เก็บงานด้วยเทปผ้าอย่างดีนะครับ หัวแจ็คต่างๆนะครับที่ไม่ได้ใช้งานหรือว่าไม่ได้เชื่อมต่อก็ใช้ท่อหดนะครับหดปลายสายที่ส่วนเป็นโลหะเอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันนะครับปลายสายไปโดนกับเหล็กภายในนะตัวนี้อาจจะเกิดเสียงรบกวนได้นะครับแล้วก็มีสายต่อ ยู เอส บี นะแล้วก็สายอุปกรณ์เสริมนะครับเก็บงานอย่างดีนะครับแล้วก็มี สายเสาอากาศ จี พี เอส และเสา สี่จี นะตัวนี้ก็พร้อมที่จะเสียบต่อกับ ตัวจอนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมนะครับหลังจากที่เสียบต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับเซตค่าระบบเรียบร้อยนะครับการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจอ Android ตรงรุ่นนะครับ toyotarevo นะปี สองพันสิบหก ตัวนี้ออกแบบมาตรงรุ่นนะครับหน้าจอนะครับยาวขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว built-in มาพร้อมหน้ากากนะโฉมใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้ มีปุ่มฟังก์ชันเมนูนะด้านล่างนะครับตัวนี้ก็จะ มีไฟโชว์อยู่นะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็น volume เพิ่มลดเสียงนะครับ Navigator นะแบรนด์เลือก เอฟ เอ็ม นะแล้วก็มี Bluetooth โหมดเมนู ตัวนี้ก็เป็น โหมดของการเลือกขึ้น เอฟ เอ็ม หรือว่าจะเปลี่ยนเพลงอ่าก็จะใช้เป็น ปุ่ม volume ฝั่งทางซ้ายมือนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับก็ทำมาดีมากนะตัวนี้จอใหญ่ยักษ์นะแล้วก็ยาวนะ wide screen นะครับเมนู ก็เหมือนจอ Snapdragon ทั่วไปนะครับตัวนี้สามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับระบบ เอฟ เอ็ม ได้ปกตินะใช้งาน เอฟ เอ็ม ได้ปกตินะครับแตะเข้ามา แล้วก็เลือก
น้ำสองร้อยลิตรครับสองร้อยลิตร
นี่ ค้นหาคลื่นต่างๆได้ล็อกคลื่นได้นะครับ
อ่า ผสมอีก
ปกตินะครับแล้วก็สามารถที่จะ ใช้งานนะครับเล่นเพลง จาก ยู เอส บี หรือว่า Flash Drive นี่ก็จะมีพอร์ตต่อ ยู เอส บี เอาไว้ในที่เก็บของฝั่งซ้ายสองพอร์ตนะครับแล้วก็อุปกรณ์เสริม นะครับ หากเชื่อมต่อ ยู เอส บี แล้วนะครับก็แตะเข้ามานะครับที่เพลงหากโหลดเป็นเพลงมาก็แตะเข้ามาที่เพลงเลย นะครับ ก็จะสามารถค้นหาเพลงต่างๆนะครับที่โหลดเอาไว้แล้วก็เลือกใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ นี่โอ้โหจอใหญ่มากนะครับหากโหลดเป็นวิดีโอมาก็แตะมาที่วิดีโอตัวนี้ก็จะสามารถค้นหามีเดียที่เป็นไฟล์วิดีโอจากแหล่งที่จัดเก็บได้นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนตัวนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับชื่อ เอส พี ดี บี ที นะครับรหัสศูนย์สี่ตัวหากเชื่อมต่อแล้วก็สามารถคุยโทรศัพท์รับสายวางสายได้นะหากต้องการนะครับจะฟังเพลงจากสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธนะครับก็แตะเข้ามาที่เพลงนะครับตัวนี้แล้วก็แตะเข้ามาที่ ยู เอส บี ก็จะสามารถเลือกเพลง จากบลูทูธได้นะครับตัวนี้ก็ ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ตัวจอสามารถที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้นะครับแตะเข้ามาที่ ตัวแอป Phone Link นะครับตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto นะแบบไร้สายได้นะครับหรือว่าจะเสียบสายก็ได้นะก็สามารถมีโหมดเลือกนะครับตัวจอนะครับสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือ Hotspot เรียบร้อยนะครับเช็คเวลาให้ตรงใส่บัญชี Gmail ให้เรียบร้อยอัปเดตแอปต่างๆให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้คุณลูกค้าก็ ใส่บัญชี Gmail เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวดูก่อน อ่าตัวนี้ใส่เรียบร้อยนะครับ แอปอัปเดตแอปเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็สามารถแตะเข้ามาใช้งานแอปต่างๆนะหรือว่าแอปที่ชื่นชอบได้นะครับ นี่ การใช้งานก็ถือว่าเร็วนะครับ สามารถดูมีเดียต่างๆได้นะครับแล้วก็จอใหญ่ยักษ์มาก สุดยอดจริงนะแล้วก็ดูจอใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ฝั่งขวานะครับยังสามารถจะเลื่อนไถฟีดต่างๆได้ ดูนะครับ หากต้องการจะให้จอแบบเต็มๆนะก็สามารถแตะ เต็มจอแบบนี้ ได้นะครับ นี่ครับใหญ่มาก นี่ครับท่านที่ชอบนะความอลังการนะจอใหญ่ยักษ์ขนาดนี้นะครับสุดยอดมากนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานระบบนำทางได้นะเป็นของ Google Map แตะเข้ามานะครับที่ Map ค้นหาสถานที่ต่างๆนะครับ เช่นสระบุรี แตะเข้ามา โอ้นำทางก็ใหญ่มากนะครับ เริ่ม สร้าง นี่นะครับจอภาพนำทาง
ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ
จอภาพนำทางใหญ่ยักษ์นะครับภาพคมชัดนะตัวนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับแล้วก็สามารถแบ่งสองหน้าจอได้นะครับ แตะรูปสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็แตะ YouTube แยกจอแตะแอป แบบนี้ใช้งานสองแอปนะในเวลาเดียวกันนะครับแบบเต็มจอนะนี่ครับ ใหญ่ยักษ์มาก สุดยอดจริงนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ใช้งาน YouTube อีกฝั่งหนึ่งก็ใช้งานนำทางนะได้สะใจไปเลยนะครับตัวนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ฟังก์ชันเดิมของรถนะเช่น control ที่พวงมาลัยเช่นเพิ่มลดเสียง เปลี่ยนเพลงนะใช้ได้ปกตินะครับรับสายวางสายใช้ได้ครบนะครับในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับเดี๋ยวมาดูโหมดฟังก์ชันของเสียงนะครับ ก็จะเข้ามาดูที่เสียงประกอบตัวนี้เป็น ซี พี ยู Snapdragon นะระบบเสียงเนี่ยเลือกได้นะ สี่จุดหนึ่ง แล้วก็ อ่าโหมดของ อี คิว นะก็มีแนวร็อกป๊อปแจ๊สเช็ค fader balance ระบบ ในการฟังนะเช่นโหมดเพลงนะ ตัวนี้ก็สามารถตัดแบ่งความถี่ ตัวนี้ก็สามารถตั้งค่า time limit หรือว่าหน่วงเวลาของลำโพงแต่ละตัวได้ ตอนกลางคืนนะครับ ปิดจอได้นะครับรูดลงมา อ่าแล้วก็แตะปิดจอเหลือแต่เสียงได้ แตะก็กลับมานะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับท่านที่สนใจจอ Android นะครับ ตรงรุ่น toyotarevo นะครับ จอใหญ่ยักษ์พร้อมหน้ากากชิ้นใหม่อ่าแล้วก็การออกแบบนะครับ จอนะครับจะอยู่ลึก เข้าไปในหน้ากากนะครับ มันก็จะช่วยในการบังแสงนะความร้อนจากแสงแดดได้ดีมากนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีนะครับ